สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็ <laughs> เราอยากจะแนะนำแขกรับเชิญท่านใหม่ อุ้ยเป็นไง แขกรับเชิญท่านใหม่ อาจจะยังไม่คุ้นหน้านะครับชื่อมิ่งนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานสมัยนานมาแล้วแหละเดี๋ยวเราก็จะไปกันไหนกันเพื่อน
ไปเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ไฮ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 นะครับอุ้ย
เขาเย็นมาก
ตอนนี้หาห้องกันไม่เจอ ห้องอยู่ไหนกลิ่นบุหรี่แรงมากเพื่อนๆเพื่อน ทางเข้าโรงแรมคือแบบ <laughs> เอ๊ะมันใช่ใช่ไหม หลังจากที่เรานั่งกันมาสักพักหนึ่งเราก็ยังไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวด้วย ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วบ่ายโมงแล้วใช่ปะ
บ่ายโมงละ
บ่ายโมงแล้ว
อร่อย อร่อย
เฮ้ยอร่อย
นี่ให้มัน
นี่มาแล้ว เลิศมาก จึ้งมาก
อร่อย
อืม เพื่อนๆนะตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าเกตแล้วนะ เรารอขึ้นเครื่อง ไม่รู้จะทำอะไร เราก็จะต้องมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนขึ้นเครื่องนะครับ เดี๋ยวตามได้เลยตามช่อง TikTok เดี๋ยวแปะแถวๆไว้แถวๆนี้ไว้ให้ <laughs> บีฟสิบรีฟอีกทีสิ
ไหนอ่ะหายไปไหนเอาใหม่ เดี๋ยวต้องเข้าคอนเทนต์เราก่อนนะคะ อย่างนี้
นี่
เนี่ย แล้วก็นี่เน่ส่งพาสปอร์ตให้เราแล้วนี่ก็เอาของเน่มาชน
โอเค อ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เราเราก็ได้เวลาแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะบินกันแล้ว
Go go
<laughs> เมื่อกี้ประมาณแสนแสนคอนเทนต์ ของอะไรนะ คอนเทนต์แนวตั้ง TikTok ท่านหนึ่ง ได้นั่งด้วยกันแต่ว่าเราแค่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ติดอ๋อคนที่ เออ
<laughs> แต่ว่าเหมือนจะจะท้ายลำอยู่นะ
เออ
เราจะบายพาสไปที่เซี่ยงไฮ้แต่ว่าก่อนที่จะไปเซี่ยงไฮ้เราไป
เซี่ยงไฮ้
Aircraft ก่อน เพื่อนๆ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือเราได้ที่นั่ง สามสิบหก แอล กับ สามสิบหก เค ซึ่งที่นั่ง สามสิบหก อ่ะแต่อยู่ด้านหน้านะ แต่ตอนที่เราเดินเข้ามาก็คือเดินไปสักไกลเลย เดินเข้าไปลึกมากเออเกือบจะ
เกือบจะครึ่งลำละ
เกือบจะครึ่งมาใช่ ตาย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 พอหันมาอีกทีสี่สิบ สี่สิบกว่าแล้วอ่ะเออซึ่งแบบว่าต้องดูเลขที่นั่งให้ดีนะ ตอนแรกก็นึกว่าแบบเออ สามสิบหกณตอนนี้เซี่ยงไฮ้ สิบเอ็ดองศา
อะไร
โอ้แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปผ่านตมก่อนนะ ตอนนี้เราเพิ่งออกจากงวงช้างกันมาอุ้ย
เขาเย็นมาก
ชอบชอบชอบมากชอบบรรยากาศนี้มาก ที่ไทยไม่มีเหรอ
ไม่มี
เออเพื่อนๆสิบองศาที่นี่เออ
ต้องไปต่างจังหวัดไงที่กรุงเทพไม่มี
ก็จริง เออ เดี๋ยวเราต้อง stop กล้องก่อน ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจจากตรงตมนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วเพื่อนเพื่อนติดตม <laughs> มิ่งติดตมทำไมเพื่อนเราชอบติดตมกันวะงงเออแต่เราผ่านมาได้ไม่ไม่ได้ติดปัญหาอะไรอะไรก็เออ
เขาถามเราว่ามาทำอะไร มากี่วัน
อืม
แล้วก็เข้าไปเลย
<laughs> ของเราถามว่ามากับใคร
ไม่เพราะว่าของเราอ่ะพาสปอร์ตอ่ะเราไปญี่ปุ่นมาแล้วมันเป็นปั๊มเว้นวันแล้วเขาก็งงแล้วเขาเปิดทุกหน้าเลย
อ๋อเขาหาหาไอ้นี่ไง หาตั๋วกลับไม่เจอว่าแบบปั๊มกลับอ่ะปั๊มออกจากปั๊มออกจากจากจากญี่ปุ่นอ่ะที่ไหนคือปกติมันเป็นคู่กันไงเออเมื่อกี้คือกระเป๋าอ่ะมันไปแล้ว
เออว่า ไม่มี
ก็เลยต้องรออีกรอบนึงโอเค ตอนนี้เพื่อนๆเราใส่แว่นแล้วเพราะว่ามองป้ายอะไรไม่เห็นเลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ Terminal สองนะครับไม่อยากจะนึกเลยถ้าสมมติว่าเปลี่ยนโรงแรมทุกวันจะเป็นยังไงเนี่ย แค่นี้ก็คือแบบว่าจะโอดโอยแล้วเพื่อนถ้าใครจะมาไอตัวที่เป็น Terminal สองอ่ะพวก Metro Megap Maglev หรอมันอ่านอย่างนี้ปะแล้วก็พวกแบบรถสถานีรถไฟอะไรอย่างเงี้ยอยู่ทางเดียวกันหมดเลย แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะไปใช้บริการรถสาธารณะของโรงแรมอะไรเงี้ยแต่ว่ารถสาธารณะของโรงแรมก็จะอยู่ที่ Terminal สอง หรือว่า Domestic Arrival นะครับ ไปครับไป
เดี๋ยวให้เนเน่ไปเช็คอินก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้คืองงมากว่าแปดแปดหนึ่งหนึ่งอยู่นี่แล้วหนึ่งสามอยู่ไหนวะ อ่ะ ตอนนี้หาห้องกันไม่เจอ ห้องอยู่ไหนกลิ่นบุหรี่แรงมากอะเพื่อนเพื่อนเพื่อน อุ้ยใช่ป่ะ ห้องนะครับก็ใหญ่นิดนึง ห้องน้ำ ห้องน้ำโอเค ถือว่าใช้ได้เพื่อนๆ โอ้เย่แต่หัวคือแบบว่า เกลียดมาก ไม่อยากถอดรองเท้าเลยอ่ะแล้วกลิ่นมันจะตี
เอาไปใส่นู้นสิฝั่งนู้น
เมาส์เลยเพื่อนๆ เมื่อกี้เราเจอแบบว่า <laughs> เราเจอแฟนคลับช่อง <laughs> เขาบอกว่าดูบ่อยอยู่แบบว่าจริงปะเนี่ย <laughs> เขินเลยอ่ะ ไม่กล้าคุยด้วย <laughs> อยู่ดีๆก็เป็นคนดังในต่างแดน แต่บอกว่าเขาบอกว่าเขาจำหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าเออ ก็เลยบอกช่องเขาไปก็บอกว่าเออเนี่ยดูบ่อย ประมาณนั้นแหละเพื่อนๆ ดีใจมากแล้วแถมมาพักกันที่เดียวกันอีก เออสุดยอด โอเคนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ เราจะไปเช็คเอาท์แล้วเราจะเข้าตัวเชียงเซี่ยงไฮ้กันนะครับ วันนี้ ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเราจับกล้องยากมาก เพราะว่าจะต้องเข็นไอ้ตัวนี้แล้วก็มืออีกถือนึงอะไรเงี้ยแบบ <laughs> ลำบากมากเช้านี้เดี๋ยวเจอกันช่วงสายๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอเคลียร์กระโปรงกระเป๋าก่อน โอเค มาแล้วเหรอ รถเต่าเหรอ รถคันนี้จริงอ่ะ โอ้ my god
ทำไมสิบโมงเขาเหมือนเจ็ดโมงเช้าบ้านเรา
เย็น ทำไมมันไม่มีความเย็นไปถึงกรุงเทพวะ คันนี้ป่ะเนี่ยนี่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 
หนึ่งเออหนึ่งแปดสองเก้า
ใช่ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่
โอเค รถมาแล้ว จินเจียง ตอนนี้เพื่อนกำลังเป็นห่วงว่าเราเขากำลังจะได้ตังค์ปะอ่ะเดี๋ยวเราเข็นก่อน เนี่ยความท้าทายของของเออช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ my god นั่นแหละหนึ่งสองเออ โอเค และโรงแรมเราก็อยู่ตรงนี้คือ เดี๋ยวเราลากลากกระเป๋ากันนะเพื่อนทางเข้าโรงแรมคือแบบ <laughs> เอ๊ะมันใช่ใช่ไหม ใช่แหละ จินเจียงอินขนาดนี้ทำไมทางเข้าโรงแรมมันแปลกๆนะ เช็คอินเหรอ อ๋อ มันอาจจะมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะ สมบุกสมบัตินิดนึงนะครับ อ๋อนี่ไงนี่ไงล็อบบี้ใช่ to lobby นั่นแหละ ไป to lobby to passport
ถูก
อ่ะ สงสัยเราต้องฝาก โอ้โห ฝากกระเป๋าไว้ก่อน เราได้ room number แล้วก็ได้เช็คอินแล้ว ไปชั้นสอง เอื้อ ทุกคนเขามากันข้างหน้าหมดเลยเพื่อนๆ ส่วนเราอะมาข้างหลังเมื่อกี้โคตรสมบุกสมบัน แต่ลิฟต์ช้าเหมือนกันนะ เอ้ยจะมีใครจะออกจากไอ้นี่หรือเปล่า ไป second floor ค่ะ สองศูนย์แปดนี่เลขห้องดีซะด้วยอย่าลืมเอาไป
ซื้อหวย
ซื้อหวยใช่
อุ้ยสวยจัง
อันนี้นะคะ แต่งตัวเป็นจูดี้แต่แบบว่าจริตคือนิกมาก <laughs>
สองศูนย์แปด
ถูกปะ โอเค two two oh eight เดี๋ยวนะ ฉันต้องผ่าน ห้อง ที่มีกลิ่น
จริงดิ
อันนี้สองศูนย์หนึ่งเราต้องสองศูนย์สองศูนย์แปด นี่ ปึ๊บ โอ้ ถึงช่วงรีวิวห้องพักนะครับ ก็ใหญ่โอเคใช้ได้สะอาด
ทำไมไม่เก็บของก่อนค่อยรีวิว
ไม่มีกลิ่น <laughs> นี่แหละ real เออ ใช้ได้ใช้ได้ อืม ห้องน้ำก็ดี
ห้องน้ำใหญ่อยู่
เลิศ โอเค
ห้องกว้าง
ใช้ได้ แต่เตียงเราไม่เท่าเตียงมิ่งนะ แต่เรานอนไม่ดิ้น ก็เลยใช้แค่นี้ได้ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ <laughs> อ่าฮะ กระเป๋า เซ็ตกระเป๋าใหม่เพื่อที่จะได้เที่ยวได้อย่างสบายใจในวันนี้นะจ๊ะเสร็จยัง
เสร็จละ
โอเค เตรียมตัว let's go ออกเดินทาง ได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อนสามสองหนึ่งและนี่ก็คือถนนหนานจริงป่ะ เออเออ
จะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่ทางเข้าโรงแรมอย่างเงี้ยอ๋อเขาไม่เขาไม่ให้เข้าหรอกเพราะว่ารถเขาจอดข้างหลังได้
อ๋อ เออใช่ ก็คือตอนตอนที่เรานั่งรถมา คือเราผ่านอีอีอันนี้แหละ
ไม่ไม่ได้ผ่านเขาไม่ให้รถ
ไม่นี่เราผ่านเส้นด้านหลัง
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
ไปเพื่อนเราอุ้ยเลิศเนาะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ก็ถนนคนเดินกับถนนที่รถขี่มันอันเดียวกันเลยอ่ะ
เอออุ้ยมีแมคโดนัลล์แล้วก็บรรยากาศก็ไม่ได้เย็นมาก เพราะตอนนี้ประมาณ สิบเจ็ด องศาได้มั้งเออโอ้กลิ่นบุหรี่แรงจริง ๆ สมคำล่ำลืออ่ะแล้วเราต้องเดินไปไหนอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะเดินแบบ
ไม่รู้เหมือนกัน จะกินอะไรก่อนหากิน อุ้ยมีแพนโดล่าด้วย
เออจริง ๆ เราควรกินชาเขียวก่อน จริง ๆอยากเติมชาเขียวก่อน
เลย
ไม่งั้นเราอ่อมแก่แน่นอน
ไป เดี๋ยวไปหาแบบมา
เฮ้เท มันดังของที่นี่ใช่ไหม
สุดๆ
โอเค
ดังคนไทยต้องกิน
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ New World
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แล้ว
เอ่อพี่โบสแควร์
เออเราจะไปที่ People's Square นะ แล้วจากที่เราเดินกันมาสักระยะหนึ่งเราก็เจอใบไม้เปลี่ยนสีแล้วอุ้ยอากาศดีมาก แม้ สิบเจ็ด องศาก็ดีชอบ จริง ๆ เราก็อยากถ่ายรูป ฝากถ่ายวิวไว้ด้วย เดี๋ยวค่อยค่อยไปจุ๊บ ค่อยไปจุ๊บรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เท่อยู่
อุ้ยเอาใหม่เลย
เท่อยู่ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพกันบ้างแหละ โอ้โห เออ เรา
<laughs>
เอ๊ะ มันมีมอไซค์แบบว่าทางเท้าก็คือทางเท้าและมอไซค์คือใช้ร่วมกัน ต้องระวังนิดนึง ตอนนี้นะ ถ้าเราเดินเดินกันเนี่ยเราเดินทางเท้าก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องดูมอไซค์ด้วยนะ กับจักรยานก็คือเขาใช้เหมือนร่วมกับเราเลย เราขี่เร็วด้วย ตอนนี้เรากำลังจะไปเอ่อ HeyTea นะครับ เป็นน่าจะของขึ้นชื่อหรือว่าเป็นแบบว่าร้านที่นี่บรรยากาศดีชอบมาก สวยจึ้งปึ้งปัง เราต้องเข้าไปข้างในหรือว่ามันอยู่ข้างนอกแถวๆนี้ใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่าร้านมันอยู่ตรงข้าม ก็มาด แล้วตรงข้ามแบบใดวะ
ข้ามนู่นหรือว่า
ต้องข้ามต้องข้ามแบบใด
ข้ามนี่ แต่เราก็จำกันมาที่นี่แล้วโอ้โห
อลิ อลิเปได้ไหมวะ อ๋อ นี่ไงสแกน
แปลภาษา
เราต้องกินชาองุ่น
ใช้ยากมาก จริงเหรอ งั้นเราขอชาเขียวกันละกัน
ชาเขียวมัทฉะเหรอหรืออะไร
เออมัทฉะ ตอนนี้เรามาสู่ขั้นตอนการชำระเงินนะครับ เออต้องใช้ที่แปล
อ้าวทำไมเข้าสู่ระบบ คือไม่เข้าสู่
อ่ามาแล้วมาแล้วปึ๊บ
อ๋อสแกนหน้าเรา เย้
หลังจากที่เรานั่งกันมาสักพักหนึ่งเราก็ยังไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวด้วย ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วบ่ายโมงแล้วใช่ปะ
บ่ายโมงละ
บ่ายโมงแล้ว อยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนๆมาเซี่ยงไฮ้คนไทยประมาณสามสามสามล้านคนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้อะไรก็ <laughs> ก็ถามคนไทยด้วยกัน
ตั้งแต่มาถึงเนี่ย ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย นอกจากน้ำเปล่า
ความหวังนะ ความหวังของอะไรนะซุกี้นิวซุกี้หมาล่า
อ่านิวซุกี้ไปกินบุฟเฟ่กัน
เออ
One hour later.
รอสักเข็ดเลย <laughs> รอสักเข็ดเลย รอสักแบบว่าโอเครอบเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
<laughs> ต้องบอกก่อนว่าด้วยความวันนี้เรามากันวันแรกเนอะเรายังไม่รู้จริตของเมืองนี้ว่าการใช้ชีวิตมันต้องประมาณไหน
แต่ลมหนาวแล้วนะ ลมเย็นละ
ชอบมาก แต่ว่าถ้าในถ้าถ้าถ้าในมอนิเตอร์มันบอกว่า สิบเจ็ด องศานะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ feel like ไม่ใช่หรอก
ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยการรอการรอการรอของในนั้นน่ะ
ว้าว
ต้องรอแบบว่า เอ้ยเขาเรียกอะไรหรือเปล่าเพราะเขาไม่เรียกเขาก็วาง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 แล้วก็บอกต้องสแกนอะไรไหมเหอะไม่อะเอาไปเลย <laughs>
อร่อย อร่อย
เฮ้ย อร่อย
ต้องเปลี่ยนหลอด
ลองไหม ไม่ต้องละต้องเปลี่ยนอะจุบจุบไปเลย
เอา
เฮ้ย
อืม
อร่อย มันดูแบบ creamy creamy อ่ะเลิศนะ
อืม มีเจลอะไรข้างในวะ
มันเหมือนไอเนี่ยโมจิอ่ะ ใช้ได้
ชิมไหมอุ้ยแต่เลอะนะ
ไม่เป็นไร ชิมนี้ องุ่นเคียวโฮ
องุ่น <laughs> yes
อร่อยมากเพื่อน มาได้นะ ไอเฮ Coffee เนี่ยไอเอเฮ
เฮทีเฮที
HeyTea อ่ะ มันมีเกือบทุกมุมเมือง ไม่จำเป็นต้องมาที่ที่เรา ถ้าสมมติว่าเจอที่ไหนเดินเดินไปแล้วเจออ่ะก็แวะเลย แนะนำแนะนำอร่อยอร่อยจะบอกว่านั่งให้หายเมื่อยก็ นั่งรอมาเป็นชั่วโมง
ได้
เดี๋ยวตัดภาพไปที่ร้านนู้นเลย มาแล้วมาแล้ว
แล้วอันที่เป็นถ้วยฟูฟูอุ๊อ๋อ
อ๋อสบายนางอะนะ
ไม่ที่มันเป็นภูเขาภูเขาอะอยากได้อย่างนั้นอะทำไงอะแบบแบบโต๊ะนั้นอะที่มันจะเป็นภูเขาภูเขาอะเป็นเหมือนภูเขาอะ
แบบใด อาจจะต้องชี้รูป
หรือไม่ไม่มีหรือว่ามันต้องสั่งเยอะมากๆหรอมันถึงจะได้
อาจจะต้องสั่งเยอะมากๆนี่มาแล้ว
ให้มัน
เลิศมาก จึ้งมาก ว้าว ได้เวลาตักกินแล้วนะคะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเนื้อเหรอ
ข้อหมูไง
โอ้มันย่องมาก เขามี service แกะให้ด้วย น่ารักมาก <laughs>
<laughs> น่ารักมากค่ะ
Yeah, so cute.
<laughs>
จีนต้นตำรับ
โซ
อืม อืม ยังไม่ยังไม่ได้จิ้มซอสเลยเนาะ อร่อย อาหารที่ได้มา อ๋อ มีผัก
ผักมีกุ้งมีซอส น้ำจิ้ม
อ๋อ เลิศ เมื่อกี้ลองกินแล้วอร่อยมากทุกทุกทุกอันเลย
เออเราเรางงๆกับซอสมากเลยมันไม่มีอะ
เนื้อใช้ได้
ไม่รู้จะกิน
แต่จริงๆ เราไม่กินกินกินซอสก็ได้นะ เรารู้สึกว่าเอ้ยน้ำจิ้มแบบแค่อย่างเงี้ยก็อร่อยมากๆแล้วอ่ะเออ
อ๋อ
เพื่อนๆ มากินข้าวที่นี่มันก็สะดวกดีนะ เราก็สามารถใช้ได้ทั้งบัตรเครดิต แล้วก็บัตรที่เป็นแบบเราใช้ ที ที บี all free นะครับในการจ่ายเมื่อกี้แล้วมันมันต้องจำเลขอะไรสักอย่างนึงอ่ะมันเหมือนเป็นเหมือนเลขรหัส เอ ที เอ็ม อ่ะเอามาจ่ายด้วยอะไรเงี้ยก็เลิศนะเลิศเขาบอกว่ามันจะไม่โดนฟรี เดี๋ยวไปเดินดูรายอาหารแป๊บหนึ่ง เราไปดูรายอาหารกันนะครับอู้ my gosh จริงๆมันมีแบบเยอะแยะมากเลย มีทั้งไข่ไก่ มีทั้งอะไรแบบ โอ้ my gosh โอ้ ผักแต่กินป่วยเล้งอ่ะมันมีอยู่ป่าวะ อันนี้คือแบบ วิ เนื้อสัตว์ เลิศเลิศตักแบบใด เอาอันนี้ดีกว่า อยากกิน ถ้าจะใช้ได้เฮ้ยจริงๆมันมีเพนกวินด้วยเหรอ มันคืออะไรอ่ะ เอาลองอ่ะสักตัวหนึ่ง ไงแล้วเดี๋ยวเราขอไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีต่อไปนะครับ อร่อยมาก บอกแค่นี้ว่ามันชื่อ New Sukiyaki ที่ shopping mall Shanghai No หนึ่ง <laughs> สักอย่างหนึ่งโอเค แต่พิกัดไปก็อาจจะ
ชั้นหก
หายเอออยู่ชั้นหกแต่หายากมากเลยอะ อยากทำท่าแบบเท่ๆนะ แต่ไม่รู้มันจะออกมาเท่ปะ
หันหลังดิหันหลัง
ว้าวมากเพื่อนๆ
ยู จี จี
บ้านเมืองเขาสะอาดมากอะชอบมาก ไม่ค่อยเจอขยะเลย อืม อืม
อร่อย
อืม เออพี่รู้ไหมว่าเขาอะชัดมากเลยว่าเป็นคนไทยอะไรเงี้ยเราก็เลยถามว่าทำไมถึงรู้เขาบอกว่ามีท่าเต้นกับเสื้อ